คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และไม่ควรทำตามนะครับ เจอมาดามหรือเจอมาดามลุงนะ เดี๋ยวรู้จักกับมาดามนะมาดาม เจอมาดามลุงแน่นอนจ๊อบ เดี๋ยวเจอ กระแทกใส่หน้า เจอกระแทกใส่หน้าแน่นอนป้าบเข้ามา ดุดันดุเดือดนะ เย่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  คูณ8มาแล้วเท่าไหร่12มาดามเจอมาดามแน่จ๊อบเจอมาดามลุงแน่ มาดามลุงมาแล้ว นะน้อง ฮะ ไม่แห้งแห้งอีกเลยตบปากตบปากเลยเดี๋ยว อะไรคะ อะไรคะหล่อนดูดิคะ อ๋อ ปลาล้ำปลาเหลือปลาล้าหล่นอันนี้แค่เปิดมาแบบเบาๆนะจ๊อบนะ มาดามเจอแม่หมอ แม่หมออะไรแม่หมออะไรรอดูรอดู ตัวเคลงเนี่ยเคลงเนี่ยเป็นไงเป็นไง เป็นไงเป็นยังไงโอ้ยยัง แค่นี้ยังไม่ว้าว นะ แค่นี้ยังไม่ว้าวลูก อย่าลืมไป เยี่ยวเดี๋ยวมันจะได้แตกอีก เล่นตั้งนานไม่แตกพอไปเยี่ยวปุ๊บแตก นะ สมแล้ว ที่ใช้คำว่าเยี่ยวแตกนั่นเองนะเป็นยังไงอะครับมา 4,000 เลย 4,000 มา 4,000 มา สดชื่นสดชื่น เติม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 ข้าม จำได้ไหม10,000แลก340เฮ้ยไม่เป็นไร วันนั้นเขาให้คืนแล้วนะ วันนั้นให้คืนแล้วไงมาดามอ่ะใจเย็นดีโอ้โห แหม สวย มาลูก จัดมาแบบเต็มคาราเบลกระแทกหน้าของน้องจ๊อบ เป็นยังไงอะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล มันเป็นยังไง กระแทกตากระแทกใจ ฮะ จ๊อบ ฮัลโหล ฮัลโหลภาพจำอะไรล่ะนี่จำป่ะ อันนี้คือภาพจำป่ะล่ะ เจอมาดามลุงเป็นยังไง ฮะ ฮัลโหล กระแทกตากระแทก ใจ <laughs> วู้ฮู้ อร่อยเว้ย เอาวะ เอาวะ มันเป็นยังไงอะครับน้องๆฮัลโหล 33,000ไม่จำค่ะจำแค่ตอนป้าโดนแหลกโอ้โหอะไรครับเนี่ย โอ้โห เป็นยังไงอะครับ ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงหลามด้วยนะครับ หากทุกท่านยังอยากดูคลิปต่อสามารถดูได้ที่รายการด้านข้างได้เลยนะจ๊ะ